หาป๊าป๊าไม่เจอ หาป๊าป๊าไม่เจอ สบาย ยิ้มออกยิ้มออกยิ้มออก อ่า โอ้โหรีบลงเลยเหรอ ไม่ เวนเจอร์เวนเจอร์จริงๆวันนี้คนนี้เก่งอะขับเอง
เราคิดคิดยอดเขา
เขาบอกว่าน้องร้องไห้แล้วมั้งเดี๋ยวนี้ร้องเปล่า
โอ้โหสบายเลย
นั่นเห็นไหมผมพูดมาตลอดทางป่านนี้น้องร้องไห้แล้วมั้ง
น้องไม้ไม่ร้องเลยเหรอ
โอ้โหมัน
พี่บอกว่าพี่ร้องไห้แล้วนิดนึงหรอก
ภาษาว่าจะขับไปข้างหลัง
โอ้มาฟ้องแล้วเหรอกลัวเหรอแล้วสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ชูชูนิ้วเลย
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม สนุกโอ้ ครั้งแรกในชีวิตไม้เลยแล้วแม่ด้วยปวดขา อ่ะน้องไม้ล้างล้างมือก่อนลูกล้างมือ
แม่แม่ทำไมบอกไม่เห็นน่ากลัวตรงไหน
เออ
ล้างมือด้วย
เออทำไมแม่แล้วแม่แม่แม่ปวดขามากเลยอะ เมื่อยมือไหมปะ
ก็ต้องเกร็งข้อหน่อยเกร็งข้อ
อ่าเกร็งมือ
จ่ายตังค์กันครับ เท่าไหร่ครับ เล่นเล่นต่อเลยครับออกค่อยคิดทีเดียวเหรอ
โอเคไปเดี๋ยวไปเล่นเรือต่อ
แต่ว่าเดี๋ยวคิดแยกก่อนนะไอ้ตัวนี้พอเดี๋ยว
อ๋อมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
อันนี้คือคิดแยกไปเสร็จหมายถึงว่าอันนี้เท่าไหร่เราลงเรือเท่าไหร่
เดี๋ยวลงบินให้หน่อยค่ะว่าเรือ เป็นเลยไม่รู้หายเหนื่อยยังหายกลัวยังสรุปว่าชอบไหมคะ ให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> ฮะความชอบให้กี่เปอร์เซ็นต์คะได้ดูวิวด้วยนะให้ <laughs> จบกัน เออหน้าจอดำเลยบอกศูนย์เปอร์เซ็นต์โอเค ไปล่องเรือก่อนดีกว่านะ โอเค โอเค บ๊ายบายค่ะ